มื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิเฮ็ดแจ่วฮ้อนเนาะค่ะแจ่วฮ้อนสูตรกินเองของผู้เดียวของเอ่อกินผู้เดียวเนาะค่ะแม่ไหย่น้อยก็ใส่เป็นกระดูกหมูอ่อนนะคะลงไปต้มแล้วก็ใส่ รากผักชี ข่าใบมะกรูดแล้วก็ใส่ หอมหัวใหญ่ให้น้ำซุปมันหวานเนาะค่ะ จากนั้นก็สิปรุงโดยการใส่เกลือนะคะ วันนี้จะเฮ็ดแจ่วฮ้อนกินผู้เดียวเนาะค่ะใส่เกลือ ใส่ซอสปรุงรสนะคะ ซอสหอยค่ะ ขาดบ่ได้คือยายชูนะคะเนาะ แต่วันนี้เนี่ยจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะนี่คือน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวรสชาติมันกลมกล่อมเนาะค่ะไปปรับรสเนาะ ก็จะใส่ ผงชูรสลงไป จากนั้นเราก็จะต้มไปสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนใส่ผักนะคะต้มทุกอย่างเข้ากันแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะแม่ไหย่น้อยก็จะใส่นี่นะคะ วุ้นเส้นลงไปเนาะค่ะ อยู่ในนี้ก็จะมีกระดูกหมูอ่อนแล้วนะคะแม่ไหย่น้อยก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเนาะค่ะ ใส่ผักกาดขาวนะคะเอ้ยใส่กะหล่ำค่ะพี่น้องขอโทษใส่กะหล่ำนะคะใส่กะหล่ำลงไป ใส่ ผักบุ้งลงไปเนาะค่ะแล้วก็ใส่โหระพาลงไปนะคะ คนทุกอย่างให้มันเข้ากันเนาะค่ะ เพราะว่าแม่น้อยเฮ็ดกินผู้เดียวนะคะถ้าพี่น้อง นี่ผู้เดียวก็อาจจะกินสองรอบพุ่นละค่ะเพราะว่าอาจจะกินฮอดมื้ออื่นพุ่นละเนาะค่ะเพราะว่านี่ก็ผู้เดียวก็หลายเติบอยู่เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่น้อยบ่ได้ใส่ไก่ใส่หมูใส่อิหยังนะคะเพราะว่ามีกระดูกหมูอ่อนแล้วแม่น้อยจะใส่เป็น นี่ค่ะสามสิบกีบหรือว่าผักขี้ริ้วนะคะแทน เดี๋ยวแม่น้อยรอคนทุกอย่างให้มันเข้ากันก่อนเนาะค่ะ จากนั้นเราก็สิรอให้มันเดือดนะคะพอเดือดแล้วค่ะแม่น้อยก็จะใส่สามสิบกีบลงไปหมดเลยนะคะสามสิบกีบหรือว่า เขาเอิ้นหยังเกาะ เขาเอิ้นสบายนางเนาะค่ะ หรือสามสิบกีบแม่นอันเดียวกันบ่คะ จากนั้นแม่น้อยก็จะขอใส่เป็นถั่วงอกลงไปเพิ่มเนาะค่ะ หม้อนี่รับรองว่า บ่ได้กินผู้เดียวแล้วค่ะกินฮอดมื้ออื่นเนาะค่ะเพราะว่ามันหลายเนาะค่ะ เห็นบ่คะสบายนางเฮาก็ลงไปสุกแล้วเนาะค่ะ นี่ก็คือเสร็จแล้วเราจะใส่ข้าวคั่วลงไปหน่อยนึงนะคะให้น้ำมันข้นและนัวเนาะค่ะแต่ว่าข้าวคั่วเราใส่ใน ข้าวคั่วเราได้ใส่ลงไปในอันนั้นแล้วนะคะในในน้ำจิ้มไปแล้วนะคะส่วนหนึ่งแต่ว่าใส่ข้าวคั่วลงไปเพื่อจะให้มันข้นและมันนัวเข้าไปอีกนะคะ จ้าเสร็จเรียบร้อยค่ะนี่คือสุกี้อีสานนะคะหรือว่าแจ่วฮ้อนเนาะค่ะด้วยรักจากใจจ้าอันนี้ก็แจ่วฮ้อนหม้อบักเลยนะเพราะว่าสิเฮ็ดหน่อยๆก็ได้บักหลายนึงแม่พี่น้องพี่น้อง นั่นก็คือน้ำจิ้มเนาะค่ะบัดนี้เราก็มากินกันเลยเนาะค่ะนี่ค่ะตอนนี้ก็จะเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วเพื่อที่จะกินกับแจ่วฮ้อนเนาะค่ะในนี้ก็สิมีมะขามเปียกมีพริกป่นนะคะ แม่ไหย่น้อยใส่สองอย่างเนาะค่ะใส่ทั้งมะขามเปียกทั้งพริกป่นแล้วก็น้ำมะนาวเนาะค่ะ ก็จะบีบบักนาวลงเลยนะคะ ใส่บักขามเปียกลงไปแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปแล้วก็บีบน้ำบักนาวลงไปนะคะพี่น้อง สูตรนี้แม่ไหย่น้อยสิเฮ็ดออกเปรี้ยวหวานนะคะ มันจะมีสูตรเปรี้ยวเค็มกับเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ไหย่น้อยมักกินเปรี้ยวหวานซะมากกว่านะคะ ก็จะเฮ็ดเป็นเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ บีบน้ำบักนาวลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลจักสองช้อนเนาะค่ะ แต่ว่าต้องหวานแห้งนะคะ เกลือนิดนึง น้ำปลาค่ะ ตามด้วยผงนัวนะคะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แม่ไหย่น้อยก็ใส่ลงไปช้อนหนึ่งเนาะค่ะ คนละชิมให้มันได้รสก่อนนะคะ ข้าวคั่วเพิ่งอย่าเพิ่งใส่นะคะ ชิมให้ได้รสก่อนเราค่อยใส่นะคะ จ้ะ แม่ไหย่น้อยก็ชิมเนาะ ส้มพอ หวานพอ เปรี้ยวพอ เพิ่มพริก ก็เพิ่มเกลือนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ แซ่บค่ะ จากนั้นแม่ไหย่น้อยก็จะใส่ผักซี่ซอยนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่คือน้ำจิ้มของแจ่วฮ้อนของแม่ไหย่น้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดแจ่วฮ้อนให้เสร็จนะคะ มาเด้อพี่น้อง มากินแจ่วฮ้อนนำแม่ไหย่น้อยเนาะค่ะ ว่าสิเฮ็ดน้อยๆมันได้บักหลายนึงได้บาทที่นี่ ที่แล้วกินผู้เดียวเนาะค่ะ กินไปเรื่อยๆ หม้อนี่ก็อาจสิอุ่นกินจนฮอดมื้ออื่นพุ่นละติ เพราะว่ากินผู้เดียวเนาะค่ะ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วฝนตกพี่น้อง ว่าสิออกไปบ้านลูกชายเพิ่นไปเอาอันดินมาปลูก มาเสียบผักที่แม่ไหย่น้อยซื้อผักมาแล้วตัดหางมันไว้เนาะค่ะ แช่น้ำไว้แล้วนะ ก็เลยบ่ทันได้ไป เพราะว่าฝนตกคักมื้อนี้ ก็เลยเอ้อตื่นขึ้นมา กินยาแล้วนอนตื่นขึ้น ก็เลยอ่ะกินแจ่วฮ้อนดีกว่าเนาะ น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะคะ เห็นบ่คะ น่ากินมากมาย ยายน้อยก็จะลอด นี่เลยชิ้นแรก กระดูกหมูอ่อน อืม แซ่บครับ ห่อนๆแล้วพุ่นน่ะควันออกอุ้ยๆ อืม ผ้าขี้ริ้วหรือว่าสามสิบกีบมั้งพี่น้องก็เอิ้น แซ่บแซ่บ อืม เทคนิคก็คือเราบ่ต้องต้มโดนนะคะ เพราะว่าผ้าขี้ริ้วนี่เขาฟอกมาแล้วเนาะค่ะ จริงๆแม่น้อยแม่น้ำบ่อยากให้กินดอกอันที่เขาฟอกสีมาแล้ว จักเขาใส่อีหยังกัดนะคะ แต่ว่า แม่ไหย่น้อยก็ อยากกินเนาะค่ะ อยู่เมืองนอกไปหาซื้อแบบอัน บ้านนอกเขาบ่มีนะ แบบดำๆแล้วมาต้มแล้วขูดเองมันบ่มีค่ะ อันนี้ก็เป็นต้องสั่งนะคะ สั่งมาจากเมืองไทยจึงได้กินเนาะค่ะ แจ่วฮ้อนนะคะแจ่วฮ้อนสุกี้ลาวสุกี้ลาว อืม แซ่บ ซดน้ำ แซ่บหลาย ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดให้กินเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็กินให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะได้รักจากใจยืนยันว่าอร่อยจริงๆ